สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ก็มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ Drgreen นะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพี่เมย์และเดียเนี่ยก็จะมาแนะนำนะคะ แล้วก็ ไลฟ์สดนะคะ เป็นเกี่ยวกับ Inverter Solar Cell นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Smart 10 นะคะ 2 kVA 24 โวลต์นะคะ
ค่ะ
สำหรับใครในตอนนี้นะคะที่ต้องการใช้เป็นอินเวอร์เตอร์นะคะ มีแผงที่บ้านแล้วที่ทำงานแล้วนะคะ แต่ว่ายังขาดเป็นอินเวอร์เตอร์นะคะ อยากได้อินเวอร์เตอร์ของอินเดียแท้นะคะ เพราะว่าใช้งานได้คุ้มค่านะคะ แล้วก็ทนนานนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้แบบแกะกล่องนะคะ มาให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ ว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะคะก็เป็นระบบ Pure Sine Wave นะคะ
ค่ะ
มี charger ในตัวด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นมือสมัครเล่นใหม่เลยนะคะ บอกว่ายังไม่เคยเล่นโซลาร์เซลล์มาก่อนนะคะ อยากลองดูก่อนนะคะ ก็แนะนำนะคะเป็นตัว 2 kVA นะคะนำไปใช้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะของอินเวอร์เตอร์ที่ Drgreen เนี่ยรีดไฟเก่งมากนะคะ แล้วก็ใครในตอนนี้ที่บอกว่าที่บ้านเนี่ยที่ทำงานนะคะ ค่าไฟแพงมากนะคะ อยากจะหันมาใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะคะ แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะก็สามารถที่จะทักเข้ามาพูดคุยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สอบถามกับทาง Drgreen ได้เลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ เพราะว่า อินเวอร์เตอร์นะคะ เมื่อเราทำการติดตั้งเนี่ยก็คือใช้งานเนี่ยก็คือลดค่าไฟได้จริงนะคะ ใครที่ใช้เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะคะ ก็จะรู้กันเลยนะคะว่าใช้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะลดค่าไฟได้จริงนะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยค่าไฟแบบแพงหนักมากนะคะ
ค่ะ
พี่เมย์ก็แนะนำนะคะ ใครที่สนใจเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะคะ มีแผงแล้วแต่ว่ายังไม่มีเป็นอินเวอร์เตอร์นะคะสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยสอบถามกับทาง
ค่ะ
Drgreen ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่เป็นมือใหม่นะคะ หรือว่าเป็นมือสมัครเล่นนะคะ หรือว่ากำลังมองหานะคะ เป็น Inverter Hybrid Solar Cell นะคะ ที่มี Solar Charger ในตัวนะคะ ก็คือแนะนำตัวนี้เลยนะคะ Smart 10 2 kVA 24 โวลต์นะคะตัวนี้จะมี
ค่ะ
Solar Charger ในตัวขนาดใหญ่ได้ถึง 50 แอมป์นะคะ และที่สำคัญนะคะ เราจะแถมนะคะที่พวกสายนะคะ และอุปกรณ์นะคะ ในเรื่องการต่อแบตเตอรี่เนี่ยไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็แถมสายนะคะที่ต่อไฟบ้านไปให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายแบตนะคะ ที่เป็นสายดำสายแดงเนี่ยแล้วก็จะต่อหางปลาไปให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นความสะดวกสบายนะคะ ของคุณลูกค้านะคะ
ค่ะ
เวลาเอาไปต่อเอาไปติดตั้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะแถมไปให้ด้วย และส่วนสายที่ต่อไฟบ้านนะคะ ก็คือจะแถมไปให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยไปเสียบไฟบ้านนะคะ สามารถเสียบกับปลั๊กสามตาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้งานง่าย ๆนะคะ และตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถที่จะรองรับไฟตกได้นะคะ บอกว่า บ้านใครบอกที่บ้านที่ไฟตกนะคะ บอกว่าโหสงสัยไฮบริดเนี่ยจะใช้กับบ้านพี่ไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเรารับไฟตกได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือ 90 โวลต์นะคะ และยังสามารถที่จะดึงไฟนะคะ จากไฟที่ตกเนี่ยมาชาร์จแบตเตอรี่นะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีไฟสำรองใช้นะคะ เอาไว้ที่บ้านนะคะ หรือว่าจะเอาไว้ที่ทำงานนะคะ หรือว่าร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่นะคะ หรือว่าจะเอาไว้ใช้ที่ตลาดนัดเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นเครื่องนะคะ เป็นเขาเรียกว่าตัวผลิตไฟนะคะ ที่น้องเดียบอกไปก็คือเป็นแบบ pure sine wave นะคะ แล้วก็สามารถที่จะสำรองไฟนะคะ
ค่ะ
ให้เป็น UPS ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ามาจากประเทศอินเดียนะคะ เป็นอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์อินเดียแท้นะคะ วัตต์เต็มนะคะ แอมป์เต็มนะคะ และตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นระบบ 24 โวลต์นะคะ ทุกคนค่ะ มีเบรกเกอร์ bypass switch นะคะ ด้านหลังเครื่องปลอดภัยมากเลยนะคะ และตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำไมคะทุกคนค่ะ เอาไปใช้นะคะ ในสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าก็ได้นะคะ แค่มีแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ก็คือสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามีมาตรฐานเนี่ยพวกความปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีระบบการป้องกันนะคะ การใช้กำลังเกินหรือว่า overload นะคะ เดี๋ยวก็มีระบบการป้องกันการลัดวงจรนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ามีการป้องกันการต่อสายผิดด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่านะคะ ให้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสูงสุดนะคะ หรือว่าจะประหยัดไฟสูงสุดเนี่ย อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้แล้วก็ตั้งค่าได้นะคะ ถือว่าดีแล้วก็คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะก็แนะนำนะคะแล้วก็ในส่วนที่พี่เมย์ได้บอกเราไปข้างต้นแล้วนะคะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถตั้งค่าต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะตั้งค่านะคะแล้วก็หน้าจอเนี่ยอย่างที่เห็นกันเลยนะคะตัวอย่างเนี่ยก็คือ
ค่ะ
มีหนึ่งหน้าจอเท่านั้นนะคะสถานะต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะดูทุกอย่างได้นะคะผ่านทางหน้าจอเลยนะคะไม่ว่าจะ
ค่ะ
ตอนนี้ไฟบ้านเข้าเท่าไหร่นะคะไฟแบตเตอรี่เท่าไหร่นะคะโซล่าแบบเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะในแต่ละวันนะคะสามารถที่จะดูตัวนี้เนี่ยผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะอันนี้ก็แนะนำนะคะเพราะว่ารายละเอียดต่างๆนะคะก็มีผ่านทางหน้าจอทั้งหมดเลยนะคะแม้กระทั่งแบบตัวเครื่องมีปัญหานะคะ
ค่ะ
หน้าจอเนี่ยก็จะแสดงแล้วก็ฟ้องให้เห็นเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องมีปัญหาในส่วนไหนนะคะเราก็สามารถที่จะดูสถานะนะคะทั้งหมดเนี่ยผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะ
ค่ะ
และใครในตอนนี้นะคะที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะคะแล้วก็สนใจนะคะอยากที่จะได้เป็นอินเวอร์เตอร์นะคะของอินเดียแท้นะคะเพราะว่าของอินเดียเนี่ยก็คือจะทนนะคะหม้อแปลงเนี่ยด้านในก็จะ มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้งานได้คุ้มทนนานมากนะคะ แนะนำนะคะ ใครที่อยากได้เป็นของอินเดียนะคะ มาที่ Drgreen นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์นะคะ ของอินเดียแท้ 100% นะคะ
ค่ะ
และตัวนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ขายดีอีกด้วยนะคะพี่เมย์ราคาเนี่ยไม่แพงใครที่สนใจก็สามารถที่จะทักเข้ามาพูดคุย
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้เข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้นะคะว่าที่บ้านเนี่ยต้องการใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างนะคะจริงๆแล้วเราไม่ได้มีเป็นตัว
ค่ะ
2K 24 โวลต์อย่างเดียวนะคะ ตัว Smart 10 ตัวนี้นะคะ ก็ยังมีเป็น 3K นะคะ หรือว่า 3.5K นะคะ ขนาดใหญ่ก็มีเหมือนกันนะคะ 5 kVA นะคะ เราก็มีเหมือนกันนะคะ ถ้าแบบใครสนใจนะคะ อยากนำไปใช้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นระบบใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามกับทาง Drgreen ได้นะคะ แนะนำว่าให้มาพูดคุยกันก่อนนะคะ แล้วก็ปรึกษากันก่อนนะคะ
ค่ะ
และใครในตอนนี้นะคะที่อยากที่จะทราบรายละเอียดต่างๆนะคะ แบบละเอียดมากๆนะคะ สามารถที่จะเข้าไปรับชมนะคะ การแนะนำนะคะ แล้วก็การอธิบายคลิปนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูในช่องทาง YouTube Drgreen Channel นะคะ หรือว่าจะในช่องทาง
ค่ะ
TikTok นะคะ แล้วก็ยังมีเป็นช่องทาง Facebook Page นะคะ เราก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ รายละเอียดสินค้านะคะ ขนาดสินค้าเท่าไหร่นะคะ น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะสั่งซื้อในตอนนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นสั่งตรงนะคะ หรือว่าสั่งทางช่องทางออนไลน์นะคะ ช่องทางออนไลน์เนี่ยก็จะมีทั้ง Shopee นะคะ Lazada นะคะ หรือว่าจะเป็นใน Line Shop นะคะ แล้วเราก็ยังมีเป็นพวกคูปองส่วนลดต่างๆ มากมายด้วยนะคะ สามารถที่จะใช้ได้นะคะ และใครที่บอกว่าสามารถที่จะโทรมาพูดคุยได้ไหม เพราะว่าอยากจะปรึกษาแบบพูดโดยตรงเลยนะคะ ว่าต้องการใช้กับอะไรบ้างนะคะ บางคนเนี่ยบอกว่าต้องการนำไปใช้กับเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปในบ้าน หรือว่าบางคนบอกว่าจะนำไปใช้กับรถบ้านได้ไหมนะคะ
ค่ะ
หรือว่ารถฟู้ดทรัคนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ สามารถที่จะแบบมาวางแผนปรึกษากับเราได้นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2366 นะคะ หรือว่าเบอร์ 092 638 2229 นะคะ เข้ามาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อใช้งานไปแล้วนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะกังวลนะคะว่ามีเป็นอะไรไหมนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยใช้หลายปีนะคะพี่เมย์ก็อาจจะมีเป็นหน้าจอเสียหน้าจอพังนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นหม้อแปลงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยมีเป็นครบนะคะพี่เมย์ไม่ว่าจะเป็นพวกแผงหน้าจอนะคะหม้อแปลงนะคะ ใครที่ต้องการที่จะส่งมาเช็คในตอนนี้ก็สามารถที่จะส่งมาเช็คได้เลย เพราะว่า เราเป็นผู้นำเข้านะคะ แล้วก็ค้าส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องนะคะ แล้วก็อะไหล่ต่างๆ เนี่ยเราก็มีครบพร้อมนะคะ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วก็สอบถามกันได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เข้ามาพูดคุยนะคะ แล้วก็ปรึกษากับเราสองคนได้นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เพื่อที่จะมาโทรมาคุยกันดีกว่านะคะ บางคนบอกว่าขี้เกียจพิมพ์นะคะ บางคนบอกว่าโอ้แบบพิมพ์เนี่ยกว่าจะหาตัวหนังสือได้นะคะ ก็คือสามารถที่จะกดโทรมานะคะ ที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2229 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ 092 นะคะ 638 2366 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะทักไลน์ ID ไลน์นะคะ จะเป็น @drgreen นะคะ ทักเข้ามาพูดคุยนะคะ สอบถามนะคะ กับเราสองคนนะคะ และตัวนี้เนี่ยราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นนะคะ ตัวละ 9,990 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เนี่ยส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะ แล้วก็สินค้าแล้วเนี่ยรับประกัน
ค่ะ